ลกของเจ้าอันมันมีสองหน่วยแล้ววะ
มันปนมานำ
กินส้มเปรี้ยวไหมหวานไหม
หวานจ้า ล้างข้าว
ทำปากสวย
ก็ไม่ได้ เอาพอบาท มาหาลายไปคิด
ใช้บ้านว่าว
ๆไข่ทอดสดค่ะ นะ
เสียดาย
สมมติแล้วก็
แซ่บเนอะ
มันบุเป็ดบุเค็มก็บุกินเป็ดเค็ม
พอดีคอยบ่ได้กินเผ็ดกินเค็ม
เออเธอแรกคนว่าสิบุเฮ็ดอันคืน
ละเมื่อซื้อคอยนั่นคอยซื้อมาอยู่
จบแล้ว
สบายยังพ่อเลย
โอ้ของกล้วยกล้วย โอ้ของกล้วยกล้วย
แต่เขาเป็นเด็กน้อย
เขาก็เทียง
พอระเบกนะ ก็ตั้งกระเทียงว่าลูกอยู่หันแหละ
ก็เทียงแล้วเขาไปยอมให้ลูกไปว่าก่อนเลย
เฮาไงแล้วเฮาหูจะ
บอดี้ค่ะ
อ้าว ผิดกฎพี่มาร์คค่ะคนบ่ได้ให้เว้า
กินเลย เราไปคว้างแฮปูเราคว้างแฮแล้วก็มาแบ่งให้กล้วยตาก
ค่ะ
กินให้ลูกไผ่จะเบิ่งเนาะ
กินรส
แม่จะลูกสาวก็เลยจะว่าก่อยจานโต๊ะโต
มื้อนั้นมิจฉาชีพ โทรมา คอยหลับนึกว่าเป็นลูกไผ่เจ้า
เบิ่งเลยเล่นด้วยล่ะมันบ่ได้ซีเรียสเข้าไป
กินหมดแล้วพี่น้องกินผู้เดียวบ่ให้ใครกินนำ
ก็อิ่ม
เอารส
ก็บ่ได้กิน
เกียงแล้ว
เมื่อวานนี่มันติดไปน้ำมังนาวข่อยกลับไปกินได้อยู่เฮือนค่ะตอนที่ไปมื้อ
เฮ็ดขนมลงทานโอนเงินไปให้อยู่มือ500เฮ็ดลงทานอยากกินนี่
บ่ค่อยเบิ่งหลาย
ขนมหยัง
บ่มีเงินอย่าให้ก็เฮาให้1,000ไปใส่เนี่ยได้อีกก็ให้ยืมอีก3,000มันขายข้าวสิพ่อหรือบ่ใส่นี่
เป็นทอน
เขาว่าดูไหม
ได้กินวันใหม่
เอาแน่นะกลางคืนนะ
เพิ่นถือเมื่อ3หน่วยเด้อเบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ
คนเล่นเข้าป่า
นี่หยังเสียงกระลอกเนาะกระลอก
เอามือให้เรากดไป ขอบว่าจะไปขี่ให้ก็ตื่นมาตก เศร้าขี่เลย เมื่อวานนี่ค่ะ
แยกได้ไหมปวดหัวแต่ได้เดี๋ยวนี้จะว่า
ใครเจ้าว่าบ่ เมื่อกี้นี่บ่
ก่อนขึ้นมา
ขึ้นมา
มันเย็น
เกียดก่อนมีเขามาให้
ใครมีบอกบวบน้อยคนนึง
พอดีใส่เข้ากัน3คนแล้วก็ปันเดียว
จุดไลฟ์สดขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่เข้ามาพี่น้อง เมื่อมีความรู้อย่างสเปเห็นละสิเว้าเฮากันยัง
พูดเลย อ๋ออยากมาโชว์โตมานี่เอ้าเห็นแล้ว
เมื่อวานเจฮันเมื่อวาน
เมื่อวานคอยบ่เห็นบ่ได้ยิน
ค่อยนี่
นั่ง
บ่มีเวียกหยังสัพเพเหระมาเกี่ยวข้าวเมื่อย โอ้ย นี่เด้ยายแหวน ลูก
มันนี่เขา
ผม
ปลูก
บ่ได้
ปลูกเขาก็บ่ใช่
กินเอง ปลูกกินเองเลยปลูกหยังก็ยา
มาลองเอาแก้วน้ำมา
ปลูกทิมไว้
คือน้ำเย็นๆน้ำนะ
ได้กินก็กินบ่ได้กินก็เซา
เออมันนี่มันมักงามอยู่ปะ
มายันแล้วว่าโอ้ใส่กุ๊บข่อย <laughs>
มาซอยยาคู
เอามาขึ้นเขาน้ำเจ้าออกทั่วโลกเลยได้ฮะ
เออสอนแล้ว
เอา
<laughs> หมอกระปูกูก็คืนนะท่าน
สัพเพ
ก็บ่ได้เอามาก็ซากเลย
นะคะ <laughs> เข้าไหมชาร์จนั้นหรือไม่เข้า
ซากอยู่นะเข้าอยู่นะ
มันเป็นไงนะมันตายเลยนะ
ก็ต้องไปเปรียบเขาดอก
เจ้าก็ดอกอันนั้นหลายเนาะ
ฮะ
ดอกไอ้
บอก
ดอก
ให้เดินหา
ไปเดินหา
หาแล้วนะ
ฟ้าวจด
อันนั้นก็
ฟ้าวปิดข้อมูล โทรมาให้ไอ้ยายลองโทรนำมึงดู
เขาบ่รับ
ไม่มีหมายเลข
มาหาบ้าวได้แต่ตอนมันอันนั้นแหละ
แต่มันบ่ขึ้น
ตอนมันลง
แต่มันขึ้นแห้งก็ว่าบ่ได้
ตอนเฮาถ้ามันขึ้นเฮาสิบ่พาว้าว
มา
เฮาสิว้าวตอนมันลง
ปล่อยมาเลย
ปูนอกกับปูหอมเลย
อู้กระปูเขาว่า ไปลองนะเราเห็นมักเดี๋ยว
เขาก็กินข้าวบ่ฮะ
เดี๋ยวเขาไปกิน
บ่จนมาหาเฮาบ่ฟ้อง
ปลากันยังคือเก่าหันบอกกล้าอุ่นมายันถูกเจ้าเว้า อ้อยนานนี่ค่ะ
เขาไปกินน้ำรามคืนก็
ขอบคุณนะคะคุณสุนีแก้วรังสีที่อนุเคราะห์
ค่ะ
แล้วเท่าเฮาได้แล้วคือเก่าอยู่บ่
เฒ่าคือจะ
เท่าซ้ำเก่าบ่
มันก็เท่าเลย
เฒ่ากว่าแล้วเนาะ 75เลย
เออเท่า
อืม
ทำก็
กิน
เอากินก็ได้มันได้บ่กินเลยเสียมันก็มองเขาได้มันเลย
มาอันนี้ใช่ไหม
โอ้ยให้ก้อยเลยแม่เฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
เอาเลยเอาเลยค่ะ
ปันกัน
นะเบิ่งแม่ย่าเจ้ากินข้าว
นอกกับปู บักโซล่านี่บ่ดี
มันเป็นไงเนาะ
โดยอาย
ล้างข้าวปากด้วยมะละกอ
พอปูเพิ่มเราเป็นโฟร์แมนอยู่หันเฮ้ยแล้ว
ค่ะมะละกอค่ะ
ชีวิตชาวนา
ณตอนนี้เนี่ยมาไลฟ์สดเก็บนาที จาก 8,000 กว่ากับเพิ่มขึ้นเป็น 9,000
กะเพรา
แซ่บ
เป็นตาแซ่บจ้า แซ่บส้มตำ
เขาเป็นเด็กน้อย
เอาไปเขาก็เทียงกัน
พอระเบกนะ ก็ตั้งกระเทียงก็ลูกอยู่หันแหละ
เขาบ่ยอม เขาเทียงแล้วเขาบ่ยอมให้ลูกไปว่าก่อนเลย
เฮาใหญ่แล้วเฮาหูจะ
เขาเป็นแม่ก็ได้
มื้อนั้นมิจฉาชีพ โทรมา คอยหลับนึกว่าเป็นลูกไพ่เจ้า
เออ
ตัวนึงนะ
สองโตมัน
สอง
สองตัว
สี
เดียวกัน
เนาะ
ขาวพร้อมอาจารย์
เออเดี๋ยวสองโตจะมันเบิ่งห่างมันนะ
นั่นเอง
งามเนาะ
ไล่กัน
มันหกเนาะมันอยู่อันนี้
กระรอกน้อยอยู่บนต้นไม้
มีต้นไม้อยู่
มันเย็นเด้มันอยู่
อ้าวเดี๋ยวมันลงมา
อยากมา
เอาจะเว้นอยู่ได้พัก
ไปล้างมือก่อน
ก็เสียพักก่อน ปูก็กินหมดแล้วบ่
เอา
พอแล้วบ่
เช้าระบบสิเก็บได้นี่
แล้วป๊าเราไปซื้อของคนอยู่ของเฮา
มัน เราเฮ็ดด้วยความสุขเนาะ หมดแล้วเฮาก็ม่วนของเฮา
ถามเลยไปมาซื้อคุณบอก
ไปจ้ะ
จำ
ขออภัยเด้อ ปลาหมึกก้อยปลาหมึกค่อยเห็นแต่เงินเรานี่ก้อย ต้องมาเรียงให้พี่น้องดู
มากะเลียงมาอะเลียง
ต้องใส่มือกินอันเด็ดอ๋อสีขาวด้วยอ้า
ได้เลยโอ้สีขาวนี่นะ
ว้าหลายโตเนาะ
สวยจังเลย
แบบนี้นะ
สองตัว เห็นไหม แซ่บเด้อ อันนี้เบิ่งเด้อก้อยปลาหมึกนี่
เบิ่งเนี่ยปู ปักมันติด
อืม
มันตอนใหญ่โพดมันนี่บ่
เออ
เอ๊ะ
แม่นบ่
มันบ่เข้าประเดี๋ยวมันเข้าพริก
แม่เขาบอกเขา
บ่
จบแล้ว
สบายยังพ่อเลย
โอ้ของกล้วยกล้วย โอ้ของกล้วยกล้วย
มันเละค่ะ
เรสำได้
เละสำใดเละสำนี้
แลสำเจ้าของ
เละสำเจ้าของ
กินเลย เราไปคว้างแหปูเราคว้างแหแล้วก็มาแบ่งให้ค่อยตาก
อืม
ค่ะ
บดน้ำบ่เอ้ยร้องคอยปลูกปลายฝนน่ะ
เอาจะหาปุ๊มาจะจำนี่หนึ่งเดียวนี่ฮัน
มันค่ะ
ปลูกปลายฝนเมื่อกี้ถือฝนเราท้องเทื่อหน่อยๆแล้วก็แล้วเลย
ไปแสดงกันค่ะ
เอาสีเหลือง
เอาเลย
จะเบิ่งคู่กินเนี่ยกินแบบกินมาเลยเด้อให้คานแกะ
เอาสี โอ้กิโล
ไม่เคยเห็นเราอยู่ไง
ค่ะ
ก็อยู่เฮือนน่ะนะ
กูลอง ตอนนั้นแหละไม่เคยเห็น
โยเราก็อยู่ในบ่อจะออกมาเป็น
สวัสดีนะคะ เจ้าก็กินข้าวคือกันบอกคะ สวัสดีค่ะโอ้ยดีใจสองคนเมื่อกี้นี่สาม
ไอ้แม่เอ้ย แต่ผู้หญิงที่
กินบักส้มอ่ะนะ
น้ำมักจุ่ม
ก็อยากเอ็นหลังละ
เฮ็ด
ก็ต้องไปเปรียบเขาดอก
ฮะ บอก
ดอก
ให้เดินหา
ไปเดินหา
เป็นเราหรอบ่
กินส้มเปรี้ยวไหมหวานไหม
เออ หวานจ้า จะล้างข้าว
ทำปากสวยๆ เราเล่นเดียวแล้วก็เข้าใจ
ก็ปรุงให้บ่หมดกระจิ้มได้กินให้หมดเด้อกูเยี่ยมเลย
เราก็เรียนคือกัน
มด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 
ขอบคุณนะคะ คุณณัฐนันท์จรัญพงศ์ บินไปนอกเมื่อไหร่เนาะ ใกล้แล้วเนาะนางขาดเพื่อนเพื่อนยังไม่ถึง 5,000 แล้วก็ชั่วโมงตอนนี้ขึ้นเป็น 9,000 แล้ว แต่ยังบ่ฮอด 60,000 นาทีเด้หมู่ก็ยังบ่ฮอด 5,000
ฟังไว้เป็นประสบการณ์
วันนั้นคงมาถึง
สงสัยไปจีก่อน
<laughs> อย่าเป้าไปแม่ถ้าบึงเขาก่อนนะ
จะฝากจี
กินมาอันนี้ใช่ไหม
เอากินกินจะได้มันได้บอกกินเลยเสียเงินมองเขาได้มันเลย
เออให้ก้อยเลยแม่เฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
เอาเลยเอาเลยค่ะ
ปันกัน
เป็นหมู่เนาะ
แล้วก็ไปเรื่อยๆเห็ดไปเรื่อยๆ มาทางนี้เพื่อละคนสองคน
นี่แหละเปิดการมองเห็น นะเบิ่งแม่ย่าเจ้ากินข้าว
นอกกับปู
กินเลย เราไปคว้างแหปูเราคว้างแหแล้วก็มาแบ่งให้ค่อยตาก
อืม ค่ะ
เฮละเก็บเวลา
มาพี่น้องเอากินข้าว
หมูขอฮะ กิน
เอากินกินจะได้มันได้บอกกินเลยเสียเงินมองเขาได้เลย
มาอันนี้ใช่ไหม
โอ้ยให้ก้อยเลยแม่เฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
เอาเลยเอาเลยค่ะ
ปันกัน
มันป่นมันน้ำมังนาว
เทื่อยายต้อยเอามาปั่น